สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำพระบูชา ให้ทุกคนกันนะครับ เปิดให้จองแล้ววันนี้ พระบูชาหมอชีวก โกมารพัฒน์ ขนาดหน้าตักห้านิ้วรุ่นแรก บรมครูผู้ถวายการรักษาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า อีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ควรมีคู่บ้านเรือน คู่สำนักฆราวาส ท่านใดเป็นหมอหรือท่านใดเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีญาติเป็นโรคเรื้อรัง ควรมีไว้บูชาเป็นอย่างยิ่ง เพราะเชื่อว่าจะได้หมอดีหรือยาดี ทำให้รักษาหายวันหายคืน คนปกติโรคภัยก็จะไม่มาเบียดเบียนให้ทุกข์ร้อยกายใจ พุทธาภิเษกวัตถุมงคลโดย หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธวัดทุ่งนาใหม่และเกจิคณาจารย์สายใต้สายเขาอ้อ วัตถุมงคลมีโค้ดหมายเลขกำกับทุกองค์ รับวัตถุมงคลวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านใดสนใจจอง ทักข้อความไลน์มาได้เลยครับ ใบรายการอยู่ท้ายคลิปครับ คลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราจะมีวัตถุมงคลทุกเกจิทุกอาจารย์ มาเปิดจองให้รับชมกันเรื่อยๆครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ของเรา ขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ